คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ มีคำหยาบที่รุนแรง เนื้อหาในคลิปผิดบ้าง ถูกบ้าง อาจจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกแย่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความฮาเท่านั้น
เทพเจ้าความเร็วโซจิ ในการปรากฏตัวในโลกดีเคดนั้น เขามีสาระน่ารู้อะไรกันแน่ และนี่ก็คือ ยี่สิบ สาระน่ารู้เกี่ยวกับมาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะ DecadeVersion หนึ่ง มาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะ DecadeVersion ร่างที่แท้จริงของเขาก็คือโซจิ ชายที่ไม่มีนามสกุลแต่อย่างใด แสดงโดยคุณไดจิโร่ คาวาโอกะ โดยจะปรากฏตัวในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ Decade ตอนที่ สิบหก และ สิบเจ็ด แต่ในฐานะของโซจิ เขาจะปรากฏตัวในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ Decade ตอนที่ สิบเจ็ด เพียงตอนเดียวเท่านั้น แล้วเขาก็กลับมาอีกครั้ง ให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันในตอน The Movie MaskedRider Decade ภาคจบสมบูรณ์ เพียงเวลาเสี้ยววิกันเลยทีเดียว สอง รู้หรือไม่คุณไดจิโร่ คาวาโอกะ นอกจากจะแสดงเป็นมาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะ DecadeVersion แล้ว เขายังแสดงเป็นโอโทกิริหรือมาสค์ไรเดอร์ The Bee DecadeVersion ที่เป็นร่าง Worm Copy ของโซจิ โดยจะปรากฏตัวในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ Decade ตอนที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด นั่นเอง สาม มาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะ DecadeVersion หรือโซจิ มีชื่อที่แตกต่างจากมาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะเวอร์ชันปี สองพันหก นั่นก็คือ
ชื่อของฉันคือ เทนโด โซจิ โอ้โห แค่เปิดตัวยังอลังการงานสร้าง
เพราะชื่อนี้ยาวเกินและจำยากจนเกินไป มาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะ DecadeVersion จึงมีชื่อเรียกแค่โซจิเท่านั้น เพื่อให้ท่านผู้ชมจำชื่อของเขาจดจำซึมซับเข้าไปในหัวใจกันเลยทีเดียว สี่ ในโลกของ มาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะ DecadeVersion นั้นจะมี มาสค์ไรเดอร์ The Bee DecadeVersion กับ มาสค์ไรเดอร์ กาแท็ก DecadeVersion จะสามารถใช้ระบบ Clock Up และเคลื่อนไหวเร็วในการต่อสู้กับพวกเวิร์ม แต่ มาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะ DecadeVersion ได้รับบทอวยและเป็น fan service สุดๆ โดยเขาจะสามารถ Clock Up เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วตลอดเวลา แบบไม่มีขีดจำกัดกันอีกด้วย ห้า หลังจากที่ มาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะ DecadeVersion สามารถ Clock Up ได้ตลอดเวลาแล้ว ก็ทำให้โซจิแข็งแกร่งขึ้นไปอีก นั่นก็เพราะว่าในตัวเขาได้ติดอยู่ในชุดคาบูโตะอยู่ตลอดเวลา และสามารถดำรงชีวิตได้โดยไม่ต้องพึ่งพาการกินอาหาร ดื่มน้ำ หรือเข้าห้องน้ำเพื่อทำการขี้เยี่ยวตดได้อีกต่อไป หก ถึงแม้ว่า มาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะ DecadeVersion จะสามารถ Clock Up ได้ตลอดเวลาแล้ว และเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วจนถึงขีดสุด จึงทำให้เขามีโอกาสที่จะสังหารโซจิตัวปลอมได้อยู่หลายครั้ง แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ และปล่อยให้โซจิตัวปลอมอยู่รอดจนได้ The B Sector มาครอบครอง และกลายเป็น มาสค์ไรเดอร์ The Bee DecadeVersion ในที่สุด เจ็ด ถึงแม้ว่า มาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะ DecadeVersion จะสามารถ Clock Up ได้ตลอดเวลาแล้ว และเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วจนถึงขีดสุดแต่พอมาสค์ไรเดอร์ อิกซา DecadeVersion มองการเคลื่อนไหวของเขาออกและโจมตีใส่ก็ทำให้มาสค์ไรเดอร์ คาบูโตะ DecadeVersion กลับมาเคลื่อนไหวแบบปกติได้โดยทันที แปด มาสค์ไรเดอร์คาบูโตะ DecadeVersion จะแตกต่างจากมาสค์ไรเดอร์คาบูโตะเวอร์ชันปี สองพันหก นั่นก็เพราะว่าเขาไม่มีมอเตอร์ไซค์คาบูโตะเอ็กเทนเดอร์แต่เขาก็มีพลังที่ clock up ได้ตลอดเวลา และเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วจนถึงขีดสุด จึงทำให้มาสค์ไรเดอร์คาบูโตะ DecadeVersion สามารถเดินทางไปได้ทุกหนทุกแห่ง ด้วยความรวดเร็วโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคาบูโตะเอ็กเทนเดอร์อีกต่อไป เก้า มาสค์ไรเดอร์คาบูโตะ DecadeVersion จะแตกต่างจากมาสค์ไรเดอร์คาบูโตะเวอร์ชันปี สองพันหก นั่นก็เพราะว่าตัวเขานั้นสามารถใช้บางสิ่งที่มาสค์ไรเดอร์คาบูโตะเวอร์ชันปี สองพันหก ไม่มีวันได้ใช้ นั่นก็คือระบบ Clock Down นั่นเอง ซึ่งระบบนี้จะช่วยให้โซจิเคลื่อนไหวด้วยความเชื่องช้าจนถึงขีดสุดนั่นเอง สิบ ถึงแม้ว่าโซจิจะเป็นมาสค์ไรเดอร์คาบูโตะ DecadeVersion ที่สามารถใช้งานระบบ Clock Down ได้แล้ว แต่โซจิก็จะไร้ซึ่งพละกำลัง จนไม่สามารถโต้ตอบพวกเซกทรูเปอร์ได้ และถูกโซจิตัวปลอมถีบหน้าเข้าไปเต็มๆ สิบเอ็ด มาสค์ไรเดอร์คาบูโตะ DecadeVersion จะแตกต่างกับมาสค์ไรเดอร์คาบูโตะเวอร์ชันปี สองพันหก นั่นก็เพราะว่าในการต่อสู้เขาจะไม่มีคาบูโตะเซกเตอร์ตัวน้อย ไว้เป็นอาวุธในการช่วยต่อสู้กับศัตรู แต่ด้วยความที่บทอวยและเป็น fan service สุดๆ จนถึงขีดสุด MaskedRider Decade จึงจัดการสนอง need ให้กับโลกใบนี้ โดยการส่งมอบพลังอันยิ่งใหญ่จาก Final Form Ride ให้มาสค์ไรเดอร์คาบูโตะ DecadeVersion และก้าวข้ามขีดจำกัดจนแปลงร่างเป็นคาบูโตะเซกเตอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าของเดิมหลายเท่า สิบสอง รู้หรือไม่ ถึงแม้ว่ามาสค์ไรเดอร์คาบูโตะ DecadeVersion จะพัฒนาพลังจนสามารถแปลงร่างเป็นคาบูโตะเซกเตอร์ขนาดยักษ์ได้แล้ว แต่ที่เข็มขัดของเขานั้นก็ยังมีคาบูโตะเซกเตอร์ตัวเล็กอยู่ เท่ากับว่าในการแปลงร่างครั้งนี้นั้น จะเป็นคาบูโตะเซกเตอร์ตัวใหญ่ที่ผสานพลังเป็นหนึ่งเดียวกับคาบูโตะเซกเตอร์ตัวเล็กที่สิงสู่อยู่ในร่างกายของเขานั่นเอง สิบสาม ถึงโซจิตัวปลอมจะกระโดดทะลุหลังคาขึ้นไปด้านบน และทำให้หลังคามีช่องโหว่แล้ว แต่มาสค์ไรเดอร์คาบูโตะ DecadeVersion คาบูโตะเซกเตอร์ฟอร์มได้ทำการเจาะรูบนหลังคาเพิ่มอีกหนึ่งรู เพื่อทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้จดจำและซึมซับไปในหัวใจ และรับรู้ว่าเขาอันใหม่ของเขานั้นแข็งแกร่งขนาดไหน เพราะถ้าเขาบินเข้ารูเดิมไป ทุกคนจะไม่รู้เลยว่าเขาอันใหม่ของมาสค์ไรเดอร์คาบูโตะ DecadeVersion แข็งแกร่งมากถึงสามารถเจาะหลังคาให้เป็นรูได้กันเลยทีเดียว สิบสี่ ถึงแม้ว่าระบบ Clock Down ถูกเปิดใช้งานจนทำให้มาสค์ไรเดอร์คาบูโตะ DecadeVersion กับ MaskedRiderDecade ไม่สามารถ clock up ได้แล้ว แต่ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย อยู่ดีๆ พวกเขาทั้งสองคนก็สามารถ clock up ได้เอง โดยไม่มีเหตุผลใดๆ หรือว่าระบบ Clock Down เป็นเพียงแค่เรื่องโกหกของโซจิตัวปลอมกันแน่ ถ้าพล็อตไม่โฮขนาดนี้ คงมั่วจนถึงขีดสุดไม่ได้แน่นอน สิบห้า หลังจากที่โซจิสามารถกำจัดตัวปลอมของเขาลงได้ในที่สุดและระบบ Clock Down ก็ถูกทำลายแล้ว ถึงแม้เขาจะคืนร่างเป็นมนุษย์แต่ด้วยความที่บทอวยและเป็น fan service สุดๆ จนถึงขีดสุดอีกแล้ว โซจิก็ได้สำเร็จทักษะพิเศษใหม่ จนอยู่ในภาวะล่องหนในที่สุดและไม่กลับไปหาครอบครัวของเขาอีกต่อไป
ข้าสำเร็จทักษะพิเศษในการยืนนิ่งแบบไม่ไหวติ่ง นิ่งจนไร้ผู้ใดมองเห็น
สิบหก ถึงแม้ว่าโซจิจะดำรงชีวิตอยู่ในโลกคล็อกอัพตลอดเวลา แต่เมื่อซึกาสะได้ตายห่าลงไป โลกของเหล่าไรเดอร์ก็ถูก reset ทันที และทำให้โซจิหรือมาสค์ไรเดอร์คาบูโตะ DecadeVersion นั้น หลุดพ้นพันธนาการออกจากโลกคล็อกอัพและกลับมาใช้ชีวิตแบบธรรมดาในที่สุด สิบเจ็ด ในโลกของ MaskedRiderKabuto DecadeVersion นั้น จะไม่มีของเล่นที่มีชื่อว่า Hyper Sector ฉะนั้น MaskedRider Decade จึงจัดการสนอง need ให้กับโลกใบนี้ โดยการแปลงร่างเป็น Complete Form และโซจิที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็ได้รับอิทธิพลในครั้งนี้ไปด้วย จนทำให้เขาสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไป และแปลงร่างเป็นคาบูโตะ Hyper Form ได้โดยไม่ต้องพึ่ง Hyper Sector อีกต่อไป สิบแปด รู้หรือไม่
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ การพัฒนาของฉันเร็วกว่าแสง ทั้งจักรวาลนี้ไม่มีใครตามการพัฒนาของฉันได้หรอก
แต่โซจิพัฒนาได้ไวยิ่งกว่าแสง เพราะทันทีที่เขากลายร่างเป็น Hyper Form ได้ เขาก็ได้ครอบครอง Perfect Sector ทันที และยังสามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว โดยไม่ต้องอ่านคู่มือแต่อย่างใด สิบเก้า ย้อนกลับไปอีกสักนิดในเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น โซจิก็ได้เกิดการต่อต้านอยากต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์ดีเคดสุดเก่งปะทะกันในโลกคอกอัพอย่างดูเดือดแต่ในที่สุดเขาก็ได้ยืนโง่ๆและไม่รู้เรื่องหาอะไรเลย แม้กระทั่งดีเคดแหกปากส่งเสียงออกมา แต่เขาก็เลือกที่จะยืนอยู่นิ่งๆ โง่ๆ ในดงตีน และเขาก็ไม่ได้ยินเสียงของดีเคแต่อย่างใด และถูกถีบหน้าจนตายห่าไปในที่สุด ยี่สิบ ถึงแม้ว่าโซจิจะตายห่าไปแล้ว แต่ร่างกายของเขาก็ได้กลายเป็นการ์ดกลายเป็นของเล่น ไม่เหลือซากศพให้พวกคุณย่าเอาไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแต่อย่างใด แต่ว่าในที่สุดก็มีเขาของคาบุโตะ DecadeVersion หลงเหลืออยู่เอาไว้ให้ซึกาสะโยนเล่นอย่างไร้ค่า ถ้าไม่ย่ำยีแฟนคลับมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะทางอ้อมจนถึงขีดสุดขนาดนี้ คงทำแบบนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนจบกันแล้วนะครับสำหรับ ยี่สิบ สาระน่ารู้เกี่ยวกับ MaskedRiderKabuto DecadeVersion ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ก่อนที่เราจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ไปให้ต่างจักรวาลได้รับรู้ว่ายังมีช่องนี้อยู่ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และก็สามารถกดถูกใจแฟนเพจ Facebook ของเรากันด้วย เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย